ตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ Amazing ที่สุดในโลกตัวนี้ไม่ได้คิดที่จะทำมาขายในประเทศไทยเลยเนื่องจากเคยทำมาแล้วไม่มีคนสนใจสักคนเดียวเป็นสบู่ที่ทำมาครั้งแรกเลยนะคะ สองพัน ก้อนขายไม่ได้เลยแม้แต่ก้อนเดียว ขายไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากอะไรคะคุณก็ทำมาตอนที่สบู่เขาดังไงคนนั้นขายสบู่คนนี้ขายสบู่คนนู้นขายสบู่ แม่นางก็ทำสบู่มาไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีใครซื้อ ปรากฏว่า พี่พรได้ลูกค้าแค่คนเดียวเป็นคนจีน สั่งออกจีนค่ะครั้งแรกเลยห้าร้อยก้อน ครั้งแรกเลยนะคะ สั่งไปสั่งมาสั่งไปสั่งมาตอนนี้รอบละ ห้าพัน ก้อนนะคะสบู่รอบละ ห้าพัน ก้อน ไม่ต้องเดือดร้อนขายในประเทศไทยเลยนะคะไม่ต้องเดือดร้อนเลยแล้วอยู่มายังไงยังไงไม่รู้มีคนถามหาสบู่ซะงั้น สบู่ตัวนี้ช่วยอะไรสบู่ตัวนี้นะคะมีเนื้อของสบู่ ไม่เหมือนสบู่ทั่วไปค่ะของเราเป็นสบู่แบบเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนวิปครีมอะค่ะฟองเหมือนวิปครีมเนียนมากนุ่มมากซึ่งคุณหาจากสบู่ที่อื่นไม่ได้แน่นอนพี่ปัญญาให้คุณลองแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วคุณจะรู้ว่าพี่พรขี้โม้หรือเปล่าแล้วคุณค่อยมาดูว่าผู้หญิงคนนี้ เออจริงๆแล้วมันเป็นคนขี้โม้หรือมันเป็นคนจริง สบู่ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะเห็นแต่งหน้าจัดๆแบบนี้นะคะ สบู่ตัวนี้ จัดการออกหมดคุณลองใช้คลีนซิ่งรูปคุณจะไม่เห็นร่องรอยของการแต่งหน้าเลย คุณดูนะคะเพราะอะไรเพราะเขามีสครับถั่วดาวอินคาที่แบรนด์อื่นไม่เคยทำพี่พรทำสินค้าทุกตัวนะคะไม่เคยเหมือนแบรนด์ไหนเลยแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะต้องเป็นผู้นำตลาดเท่านั้นคุณไม่ต้องซีเรียสนะคะเห็นแพคเกจจิ้งโอ๊ยทำไมบ้านนอกจังพี่พรออกแบบเองทั้งหมดค่ะวาดรูปเองออกแบบเองสีสันทุกอย่างทำเองพี่พรอยากใช้หัวใจทำไม่อยากให้ใครมาบอกว่าต้องเป็นสินค้าที่แพคเกจจิ้งระดับโลกไม่ค่ะสินค้านพเก้าระดับโลกอยู่แล้ว แพคเกจจิ้งบ้านๆนี่แหละค่ะจะทำให้นพเก้าไปสู่ระดับโลก